อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับครูอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับครูก็จะมาสอนเรื่อง การหกกบนะครับ อ่ามีนักเรียนเคยทำไหมครับ อ่า การหกกบนี่นะครับก็ มันก็คือการที่เราเนี่ย ทรงตัวครับอยู่บนแขนครับหรือว่า เลี้ยงตัวเองอยู่บนแขนนะครับก็การหกกบเนี่ยนักเรียนเนี่ยต้องมีการทรงตัวที่ดีนะครับก็มีนี่ มีท่อนแขนที่แข็งแรงนะครับเพราะว่าการหกกบเนี่ยนะครับจะใช้ ท่อนแขนนะครับเป็นหลักเลยนะครับอ่า มีนักเรียนคนไหนทำเป็นบ้างครับ นักเรียนส่วนมากก็อาจจะเคยทำนะครับบางส่วนก็ไม่เคยทำนะครับ อ่าแต่ก็ ก่อนที่เราจะไปสอนกันเนี่ย เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปอบอุ่นร่างกายนะครับตามที่ครู เคยบอกไปแล้วนะครับในทุกๆคาบนะครับว่าอบอุ่นร่างกายทำยังไงนะครับ อ่าเมื่อนักเรียนอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้วนะครับก็ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับอ่า หกกบเนี่ยนะครับก็ ถ้าเราฝึกแล้วนะครับมันจะมี ประโยชน์นะครับก็คือ อาจจะช่วยในเรื่อง การสร้างความสมดุลของร่างกายของเรานะครับช่วยในเรื่องการ balance การทรงตัวนะครับของเรานะครับฝึกการ balance การทรงตัวนะครับแล้วก็ยังช่วยสร้างความแข็งแรงของ ท่อนแขนนะครับเพราะว่าท่อนแขนเนี่ยจะใช้เป็นการค้ำยันนะครับในการที่เราจะทำท่าหกกบนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดู วิธีการทำหกกบนะครับ ที่ถูกต้องนะครับอ่า
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนวิธีการทำหกกบกันนะครับ อย่างแรกนะครับให้นักเรียนนะครับนั่งยองๆลงนะครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นให้เอามือทั้งสองข้างวางกับพื้นนะครับความกว้างระดับไหล่ นะครับอ่า แล้วงอศอกเล็กน้อยนะครับ เพื่อพร้อมที่จะถ่ายน้ำหนักตัวนะครับอ่า งอศอกเล็กน้อยหลังจากนั้น ค่อยๆนะครับถ่ายน้ำหนักตัวเองมาด้านหน้านะครับอ่าค่อยๆถ่ายมาครับถ้าเราทำแรงๆนะครับเราจะล้มได้นะครับอ่า นี่ถ่ายน้ำหนักตัวมาด้านหน้าในรูปนี้เลยครับแล้วก็ทำค้างไว้นะครับถ้าใครสามารถทำค้างไว้ได้ก็ทำค้างไว้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นทางด้านหน้านะครับดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าทำเหมือนเดิมเลย นั่งยองๆวางมือทั้งสองข้างลงนะครับ แล้วถ่ายน้ำหนักตัวมา ครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนทำได้ไหมครับ อ่า เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปฝึกนะครับ นักเรียนนะครับจะต้องหาเบาะนะครับมาลองนะครับหรือว่าพื้นนุ่มๆนะครับ อย่าไม่ควรทำกับพื้นแข็งๆนะครับกลัวจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะให้ เวลานักเรียนนะครับไปฝึก ประมาณยี่สิบนาทีนะครับแล้ว อ่าเมื่อนักเรียนทุกคนนะครับ ฝึกเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวครูนะครับจะมีเกมนะครับมาให้นักเรียนแข่งขันนะครับ ให้นักเรียนนะครับ แบ่งกลุ่มกันจับกลุ่มกับเพื่อนเลย จับเป็นห้ากลุ่มนะครับ แบ่งห้ากลุ่มนะครับ กลุ่มละเท่าๆกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูจะให้มาแข่งขันกันนะครับ โดยที่ให้นักเรียนนะครับ ส่งตัวแทนกลุ่มออกมาทีละคนนะครับ มาแข่งกันนะครับทำท่าหกกบนะครับ ใครสามารถทำท่าหกกบได้นานที่สุดในรอบนั้นนะครับ นักเรียนก็จะได้คะแนน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ตามลำดับนะครับ ก็หลังจากที่แข่งขันกันเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนแข่งขันกันครบนะครับ แล้วก็เราจะมารวมคะแนนกันว่ากลุ่มไหนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็กลุ่มที่ได้คะแนนเยอะนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ อ่า ก็ขอชมด้วยนะครับ ว่ากลุ่มที่ได้คะแนนเยอะเนี่ยนะครับ เก่งมากนะครับ อ่า แล้วก็คนที่ได้คะแนนน้อยนะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ นักเรียนนะครับสามารถไปฝึกได้นะครับ อ่า ไม่ต้องเสียใจนะครับ อ่า อ่า การถ้านักเรียนอยากเก่งเนี่ย นักเรียนก็ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ฝึกเป็นประจำนะครับ ทุกอย่างนะครับ ถ้าใครอยากเก่งอะไรนะครับ ต้องฝึกบ่อยๆ ฝึกเป็นประจำนะครับ อ่า อย่าลืมไปฝึกกันด้วยนะครับ นักเรียนทุกคน